เรื่อง ภาวนาพุทธนามสยบยมทูตขาวดำ เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าจากพระธรรมจารย์ หุยหยาง เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับน้องชายของท่าน พระธรรมจารย์หุยหยางมีน้องชายคนหนึ่งอายุ ยี่สิบหก ปี ด้วยความที่เป็นวัยรุ่น เขาจึงมีนิสัยเดื้อรั้นเสเพ ทำตัวเป็นนักเลงหัวไม้ สร้างเรื่องทะเลาะวิวาทกับผู้อื่นอยู่เสมอ วันหนึ่งเขาถูกกลุ่มศัตรูคู่อริดักล้อมระหว่างทางกลับบ้าน เขาที่มีอยู่คนเดียวไม่อาจสู้กลุ่มนักเลงนับสิบคนได้ จึงถูกพวกมันเข้ามารุมเตะต่อยจนร่วงลงไปกองกับพื้น ทั้งยังถูกไม้ด้ามเหล็กฟาดไปที่ร่างกายจนเกิดความเจ็บปวดแสนสาหัส จวนเจียนจะตาย ได้แต่นอนแน่นิ่งหายใจโรยรินอยู่กับพื้นถนน ในห้วงเวลาระหว่างความเป็นและความตายนั้น ลมหายใจของเขาก็ค่อยๆแผ่วลง เขาทำได้เพียงแต่จ้องมองไปที่พื้นถนน รอคอยความตายที่คืบคลานเข้ามาอย่างช้าๆ แต่ทันใดนั้น สภาพแวดล้อมรอบข้างก็แปรเปลี่ยนเป็นความมืดมน อนธการ ไม่นานนัก เขาก็เห็นยมทูตขาวดำ ใบหน้าดุดันค่อยๆเดินเข้ามา ตอนนั้นเขาตกใจมาก เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาเชื่อว่ายมทูตสองท่านนี้เป็นเพียงแค่ตำนานที่คนเฒ่าคนแก่ชอบเล่าไว้ขู่เด็กๆเท่านั้น และแล้วยมทูตทั้งสองก็ค่อยๆเดินเข้ามาใกล้เขาเรื่อยๆ อีกแค่ไม่กี่ก้าว ยมทูตทั้งสองก็จะสามารถแตะตัวเขาได้แล้ว แต่ทันใดนั้นเอง ก็มีมือสีทอง เปล่งรัศมีสุกสว่างปรากฏขึ้นกลางอากาศต่อหน้ายมทูตทั้งสอง มือนั้นแสดงท่าเหมือนห้ามไม่ให้เดินเข้ามา จากนั้นก็มีเสียงเสียงหนึ่งดังขึ้นมาว่า จงภาวนาพุทธนามเถิด เร็วเข้าเจ้าจะปลอดภัย ได้ยินเช่นนั้นเขาก็กล่าวคำว่า นะโมอามิตภพุทธะอย่างรวดเร็ว เมื่อยมทูตทั้งสองได้ยินเสียงพุทธนามก็ถอยหลังออกไปหนึ่งก้าว เมื่อเขากล่าวพุทธนามอีกคำหนึ่ง ยมทูตก็ก้าวถอยหลังอีกไปหนึ่งก้าว ยิ่งภาวนามาก ยมทูตก็ยิ่งก้าวถอยห่างออกไปมาก และหายตัวไปในที่สุด จากนั้นเขาก็หมดสติไป ไม่นานนักเขาก็ตื่นขึ้นมาอีกครั้งในโรงพยาบาล และเมื่อรักษาตนเองดีแล้ว เขาก็เร่งรุดไปหาพระธรรมจารย์ผู้เป็นพี่ชายที่วัด แล้วเล่าเรื่องอัศจรรย์ที่เขาประสบมาทั้งหมดให้พี่ชายฟัง เขาสงสัยว่าเหตุใดพระพุทธองค์จึงเสด็จมาช่วยเขา ทั้งๆที่เขาไม่เคยแม้แต่จะยกมือไหว้พระพุทธองค์สักครั้งเลยด้วยซ้ำ พระรัตนตรัยก็ไม่นับถือ ความดีอะไรเขาก็ไม่เคยทำ พระธรรมจารย์ได้ยินเช่นนั้นก็ตอบคำถามน้องชายตนไปว่า ขณะที่น้องชายเข้าโรงพยาบาล ท่านได้ภาวนาถึงพระพุทธองค์ ขอให้พระพุทธองค์เสด็จไปช่วย นอกจากนี้การที่ ในครอบครัวหนึ่งๆ มีผู้ภาวนาพุทธนามด้วยความศรัทธาอันตั้งมั่น แม้เพียงคนเดียว พระอามิตภพุทธเจ้าจะให้ความคุ้มครองสมาชิกในครอบครัวนั้นทุกคน ไม่ว่าเขาจะภาวนาพุทธนามหรือไม่ก็ตาม นี่คือพระมหากรุณาอันยิ่งใหญ่ของพระพุทธองค์ นับตั้งแต่วันที่น้องชายของพระธรรมจารย์ได้ประสบเหตุการณ์อัศจรรย์ด้วยตัวเขาเอง เขาก็เปลี่ยนตนเองจากนักเลงหัวไม้กลายเป็นชาวพุทธผู้ภาวนาพุทธนามด้วยศรัทธาอย่างสุดหัวใจ ธรรมนิยายมหายานจากค้นธรรมใต้ร่มไผ่ม่วง ก่อนตายไม่ภาวนา ภาวนาเสียก่อนตาย ไม่ใกล้ตายไม่ภาวนา ภาวนาแล้วไม่เกิดตาย